สวัสดีค่ะเจ๊กเราเปิดเราไปเที่ยวค่ะกลับมาอีกแล้วค่ะทำงานเสร็จแล้วนะคะ นี่อำเภอหนองแสหนองแสงนะคะบ้านโคกสว่าง ตำบลหนองแสงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีนะคะมาแล้วนะคะงานฟรีนะคะงานทำบุญอุทิศ ส่วนกุศล หลังเดียวค่ะ ตอนนี้เสร็จแล้วเต็มสาก็เต็มแล้วค่ะ มาใส่ไง
จาก
อยู่บ้านไหนบ้าน
เยี่ยม เขาก็เกิดพูดน้ำแข็ง
ทางออกไปทางไหน
เข้าไปทั้ง
พวกออกไปทางหนองวัวซอสิ
บ่อพระท่านนก็ชอบ
อืมน่าดี
จากลำตองลำหา
โอ้
ลำตองลำหากับมันตาด
เพิ่นมาส่งกัน
บ้านเราสามหล่อเขาเจ้าเอากลับขึ้นไปเอามาปูสารสามคืนเลยนี่ มานานหน่อยมาไป
ได้ กำลังเอ่อมาแล้วเขานอนอยู่
เออ
อืมเดี๋ยวถ้าพวกนั้นถ้าท่านมาเพราะว่านั่นเจ้าปูสาเจ้าได้ใกล้แล้วพอดีแล้วหมองใกล้แล้ว
เต้นเต้นขังเต้นขังกันนอน
อืม
เต้นขังกันที่นอนมาเนาะ
ใช่ใกล้อยู่ข้างนึง
ฟังข้างนั้นที่เนาะ
อืมเจ้าหัวปูบางนั้นบางเสานั่นนั่นหัวปูบางเสาไป
เขาจะย้ายไปทางนั้นเหมือนกัน นั่นละก็เงียบไปทางนั้นทางไป
เอองั้นไปเสามาเพียงยามมาเสา
นั่นละ เขาจะเห็นมันนะเขา
อืม
ติดตามมาตามวัด
เจ้าก็เพิ่นมาเบิ่งน้ำข่อยติดตามข่อยบ่ทัน
คนนะ นั่นแหละเขาเรียกว่าจับราคาคุณแต่นา
อืม
บ่มัก บ่มักเขามาเบิ่งมานานได้เขาบ่ได้มาเบิ่งนี่ นี่ก็มักแต่ว่าเขามามักแต่มานาเขาถึงจ้ะ
เหลือราคาเหลือก็ นั่นค่ะ
เนี่ยเนาะ นั่นเนี่ยแหละเขาเนี่ย นี่แหละ นับนับมานาเนี่ย
อืม
มักเป็นจ้ามักมาทางไหนมาไหนมา
แฟนครับแฟนคลับลุงมาละแฟนคลับลุงมาราคากับเจกรทายถุงมือเบิ่งว่าซั่น
นั่นแล้ว
เจ้าเบิ่งข่อยบ่เจกรน่ะ
เบิ้งไปเบิ้งก็ ก็ติดตามมาเนาะก็ติดตามมายังตัวนี่
อืมเจกรลำเพลินได้ไปเสี่ยวนี่ล่ะข่อยล่ะเป็นคนทายตลอด
เดี๋ยว เขาเจ้า เขาเขาเจ้าทิ้งส่งไฟมาเลยวะ
ทุกมือ
ข่อยมาได้สองร้อยกว่าพุ่น
บ่แม่นฝาบ่ต้องเอาแม่เอาสสแกนใส่โทรศัพท์ไปเลย เขาเขาเขาจับเอาอยู่
เดี๋ยวนี้แม่บ้านบ้านบ้านหนูนี่เพิ่นเฮ็ดบ่นี่
มามาแล้วเอาฝาไปเขาโลด
ใช้ของไหน
มันแรงพุ่นแล้ว
แล้วเขาเจ้าไปไม่หมดแล้ว
แล้วบัดนี้เจ้าบ่เอาอัน เออนั่นได้สแกนใส่โทรศัพท์เลยไหม
เฮ็ดบ่เป็นนะลูกสาวไปไหนแม่
ให้ลูกสาวให้ตัวอันนี้คุณยายเพิ่นมาลูกแฟนคลับมานาแฟนคลับเจกรค่ะเนี่ย
เดี๋ยว เออ
เขาก็ถ่ายตรงมามือละมื้อใดข่อยนอนหลับเขาก็ว่าได้ถ่ายแล้วเทียเตยละ
แล้ว ก็เบิ่งชีวิตเจ้าหั่นล่ะ
อืม เมื่อใดเมียเตยละก็บ่ได้เรื่องเสียทายกับไปกรุงเทพก็นอนหลับ มันเมียแดดเนาะ นั่นแหละพอดีแล้วเหรอ
มันเอานำมาเบิ่งลูกชายเนาะ
อืม งั้นมาเบิ่งลูกซ้ายลูกมันราคา
มาตับเชียงบ่ได้นี่
แฟนคลับ อืม
ใจเนาะ นี่ไปก็ก็น้ำมันตัว
อืม
ถ้าไปบ้านนั้นนะก็ไปเด้
ว่าอะไร
จึงกูจับ
โอ้กุดจับ
บ้านเหลี่ยมมันก็ไปน้ำไป
อืม บ้าน บ้านหลัง น้องสังไพ่ อืม
วันที่ออกจากนี้ไปไปวันนี้
ไป กาฬสินธุ์
ก็เลยจะย้อนบ้านไหน
เอ่อ มันเป็นหล่องคำเหรอ อืม เดี๋ยวคุณยายเป็นแฟนครับอาลูกมะนะค่ะ นี่สากเต็มไปแล้วค่ะนี่ งานฟรีเลยค่ะแมลงทำบุญค่ะงานทำบุญ เงี้ยเดียวค่ะ นี่สนามโรงเรียนแล้วค่ะบ้านโคกสว่างค่ะตำบลหนองแสงอำเภอหนองแสงจังหวัด อุดรธานีค่ะร้านค้าก็หลายค่ะเป็นแสน อากาศบนราคาเหมือนเว้นหอนเป็นสันค่ะฮ้อนคักฮ้อนแล้ว คือราคาเหลือแต่ไฟค่ะหัวสาดเต็มแล้วค่ะ สาดเต็มไปเลยแล้วค่ะคุณ บ้านโคกสว่างนะครับตำบลหนองแสงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานี เมื่อเกิดไปกาฬสินธุ์ต่อครับ ตอนนั้นมีแต่ปลาเป็นปลาอ้อยค่ะ เป็นโคค่ะพวก สาดเต็มไปแล้วค่ะ โอ้ยบรรยากาศอบอ้าวร้อนคักร้อนแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้ำโรงเรียนก็บ่ไหลก็สิได้ไปอาบน้ำวัดค่ะ เวลาวัดก็สวยกับหมู่ป่ายางค่ะประมาณ หกร้อยเมตรเจ็ดร้อยเมตรแล้วค่ะ ตอนนี้จอกำลังแล้วแล้วค่ะเหลือแต่ไฟ ร้านค้าก็เป็นแถวค่ะยาวอยู่ เอาคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่เลยค่ะขอบคุณ ที่กดไลค์กดติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆรวยๆทุกคนค่ะแค่นี้ค่ะบ๊ายบาย